Red 2 ภาคนี้เริ่มต้นด้วยชีวิตใหม่ของแฟรงค์และซาร่า ที่พยายามใช้ชีวิตอย่างปกติหลังเกิดเหตุการณ์ในภาคแรก ทั้งคู่ตั้งรกรากในบ้านใหม่ และทำงานไปตามปกติ แต่ความสงบเงียบนี้ไม่นาน เมื่อแฟรงค์พบว่ามีคนพยายามตามล่าเขาอีกครั้ง แฟรงค์ถูกโจมตีโดยวิกเตอร์ อดีตคู่หูของเขาที่ตอนนี้มีภารกิจใหม่ในการตามหาทั้งแฟรงค์และซาร่า พร้อมกับกลุ่มมือปืนที่ถูกส่งมาจากรัฐบาล ในขณะที่แฟรงค์พยายามปกป้องซาร่าจากการถูกตามล่า เขารู้ว่าเขาต้องออกจากการเกษียณเพื่อหาความจริงเบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้ หลังจากมีการโจมตี วิกเตอร์และกลุ่มของเขา แฟรงค์ตัดสินใจตามหาคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการลับที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ หนึ่งในคนที่เขาตามหาคือมาวิน ผู้ที่มีทักษะพิเศษในการหลบหนีและทนต่อการทรมาน เขาอธิบายว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับโครงการลับที่ชื่อว่า Nightshade ซึ่งเป็นโครงการที่แฟรงค์และมาวินเคยมีส่วนร่วมในอดีต หลังจากที่พบมาวิน ทั้งสามคนเริ่มสืบหาความจริงเกี่ยวกับโครงการ Nightshade และพบว่าอดีตที่พวกเขาหนีไปนั้นยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่ หลังจากตามหาข้อมูลได้ไม่นาน แฟรงก์ก็รู้ว่าเขาต้องหาคนหนึ่งในอดีตที่อาจรู้จักข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ Nightshade นั่นคือเมลินดา อดีตสายลับที่มีความสัมพันธ์กับแฟรงค์และสามารถใช้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโครงการนี้ได้ แม้จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในอดีต แต่แฟรงค์ต้องหาวิธีที่จะทำให้มารินดาช่วยเขาให้ได้ ตามหาความจริงในขณะที่พวกเขาพยายามขุดคุ้ยข้อมูลเกี่ยวกับ Nightshade พวกเขาก็ถูกตามล่าโดยกลุ่มทหารรับจ้าง ซึ่งเป็นการตามล่าที่ทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทีมของแฟรงค์พบว่ามีผู้อยู่หลังการโจมตีพวกเขา คือซี เจ้าหน้าที่รัฐที่เคยทำงานในโครงการ Nightshade ซึ่งตอนนี้กลับมาทำลายพวกเขาและซ่อนข้อมูลลับที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอำนาจทำลายล้างสูง พวกเขาต้องออกตามหาสถานที่ซ่อนข้อมูลเหล่านี้และหยุดไม่ให้มันตกไปอยู่ในมือของคนชั่วที่จะต้องการใช้เพื่อทำลายล้างโลก ในขณะที่แฟรงค์และทีมเริ่มรู้ว่าใครคือศัตรูที่แท้จริง ความจริงเริ่มเปิดเผยและทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับอันตรายใหม่ เมื่อทีมของแฟรงค์สามารถตามหาความจริงได้ในที่สุดพวกเขาตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปในสถานที่ซ่อนอาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันไม่ให้มันถูกนำไปใช้งาน ทีมงานของแฟรงค์เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการปะทะครั้งใหญ่กับซีและทหารรับจ้างของเขา ซึ่งการปะทะครั้งนี้เต็มไปด้วยแอคชั่นที่ทวีความรุนแร